เสร็จแล้วอลังการงานสร้าง
น่ากินมากๆครับ
ราคางั้นเริ่มเลยไหม
ได้ครับ
เริ่มทาน ดูซิว่าใช้ได้หรือเปล่า จริงๆแล้วเราเปลี่ยนจาก เอ่อตัวเบอร์เกอร์เป็นแพนเค้กก็ก็ใช้ได้เนาะ
ครับจะได้ครับต้องลองชิมดู
โอ้ปะ
อร่อยครับ
ไม่อร่อยก็ต้องบอกอร่อยนะ <laughs> บังคับบังคับพูดเล่น
คือ ผมว่ามันต่างกับ ต่างกับที่เป็นขนมปัง
ต่างไหม แล้วมันไงอ่ะ ก็โอเนาะ
มันจะนุ่มกว่า
อืม แป้งแป้งอันนี้ที่ใช้ใช้ไวตามิลอ่ะ
ฮะมันหอมหอมมีแบบหอมเนยด้วย
อืม
ที่พี่ทอดกับเนย
นั่นแหละ ตอนนี้มีแฟนยัง
ยังไม่มีครับ
นะจริงหรือเปล่าไม่เชื่อหนุ่มเนื้อหอมขนาดนี้
ครับ ทำ คือตอนนี้ มันไม่ค่อยมีเวลาพี่คือผมทำงานเยอะแล้วแบบว่าถ้ามีมันก็ต้องแบบว่าคอยไปหาคอยดูแล take care อะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อืม
ขอทำงานก่อนดีกว่าครับ
แล้วอย่างข่าวล่ะ
ฮะ
<laughs> เปิดเผยในช่วงนี้ <laughs> ข่าวที่เราเกริ่นไว้ตอนเบรกแรกนี่
อร่อยดีนะครับ
เขา
อร่อยอร่อยครับ
<laughs> เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
อร่อย
<laughs> จะบอกว่า มีข่าวไปแย่งเป็นมือที่สามอ่ะ ไงอะคะของน้องวุ้นเส้นกับ น้องนัทเทพหัสดิน แต่ที่สำคัญมันไม่ใช่แค่นั้นไม่ใช่แย่งผู้หญิงสิคะ แย่งน้องนัท <laughs> ยังไงอะน้องอ๋อม
คือจริงๆผม ผมก็แบบ สนิทกับนัทอยู่แล้วครับคือก็แบบไป hang out ด้วยกันหรือว่าอะไรเงี้ยก็ก็
อ๋อ ค่ะ สนิทกันอยู่แล้วใช่ไหม
บ่อย ใช่แล้วคือ ช่วงเนี้ยเขาอาจจะมีข่าวหรือมีปัญหากับวุ้นเส้นบ่อยเขาก็เลยมองว่าผมไปแย่งนัทมา มันมันแปลกมากคือคือแทนที่จะแทนที่เราแย่งผู้หญิงมาจากผู้ชายกลายเป็นเราแย่งผู้ชายมาจากผู้หญิง
มันไม่แย่งวุ้นเส้น อืม
ซึ่งซึ่งมันมันไม่มีมูลเลยครับมันเป็นไปไม่ได้ด้วยครับ
อืม
ผมก็ไม่เข้าใจว่าว่ามันออกมาได้ไง
ตอนที่เห็นข่าวแล้วแบบงงเลยมั้ย
งงครับวันนี้ข่าวว่าสัมภาษณ์คือแบบว่า
หืม
ได้ข่าวว่าเป็นมือที่สามไปแย่งนัดมาจากวุ้นเส้น
อืม
ผมก็แบบว่าพี่ไปเอาเขามาจากไหนเขาก็บอกว่าเห็นเห็นอยู่ด้วยกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ก็บอกว่าเราสนิทกันเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันผมชอบชวนเขาเล่นกีฬาเล่นเวก
อืมอ
ชวนชวนนัดืเล่นชวนอ้วนไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม ก็เล่นเป็นกลุ่มเป็นแก๊งอยู่แล้วอ๋อก็เลยเป็นที่มาของข่าวนี้นั่นเองแหมสนิทกับผู้ชายก็ไม่ได้เนอะอะไรอ่ะ
ก็เนี่ยแหละเป็นกลุ่มเดียวกันใช่ครับ ใช่ ซึ่งสนิทกับผู้ชายก็ไม่ได้สนิทกับผู้หญิงก็ไม่ได้อีก
เออน่าสงสารจริงนะเนี่ยสนิทกับพี่แล้วกัน <laughs> ก็ไม่ได้อีก
<laughs> อันนี้ก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน ไม่ได้เลย
แล้วเป็นคนโรแมนติกหรือเปล่า
โรแมนติกไหมอะครับก็ อาจจะมีนิดหน่อยมีบ้างแค่แบบ พาไปกินข้าว บรรยากาศผมชอบไปทะเลอยู่แล้ว
อืม
ก็อาจจะชวนไปนั่งกินข้าวริมทะเลอะไรเงี้ยผมว่าแค่นี้ก็ก็
ก็โรแมนติกแล้ว
โรแมนติกบ้างนิดนึง
อืม แล้วเคยมีผู้หญิงแบบว่ามาทำโรแมนติกใส่เราไหม
อืม
หรือว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะเป็นคนทำให้เขาอะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเราทำครับผู้หญิงว่า ไม่ค่อย
แสดงว่าเป็นคนโรแมนติกอ่ะเนี่ย โรแมนติกอะ
นิดนึงผมว่านิดนึง
โรแมนโรแมนติกกว่ากลุ่มเพื่อนหรือเปล่ากว่าเพื่อนคนอื่นในกลุ่มป่ะ
อืมผมว่า ผมผมว่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเขาโรแมนติกหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าผมมันน้อยที่สุดแล้ว
อืม
ในในความคิดส่วนตัวใช่ของตัวเอง
ในบรรดาเพื่อน ผู้หญิงแบบไหนที่แบบน้องอ๋อมคิดว่าอืมอย่างเงี้ยแบบไม่ชอบเลยอะ
ไม่ชอบเลยอะครับคือผู้หญิงที่แบบ
อืม
จู้จี้หรือว่าแบบ
ที่บ่นเนาะ
ขี้บ่นด้วยแล้วก็
จุกจิก
ชอบตามอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ชอบแบบว่า
อยู่ไหนอะ
เออทำอะไรอยู่ไหนแล้วแบบ
อืมทำไมไม่รับโทรศัพท์อะ
อืมประมาณเนี้ย รู้รู้หรือเป็นเนี่ยครับ
<laughs> ไม่เป็นไม่ชอบไงอืม
<laughs> ไม่ชอบผมไม่ชอบเลยคือแบบว่า บางทีเราไม่รับเนี่ยเราไม่ว่างจริงๆ
ติดถ่ายอยู่จริงๆอะไรอย่างงี้
ติดทำงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าอย่างนี้ผมจะไม่เอาเลยคือถ้าเขาไม่เข้าใจเราก็ก็อยู่ยากพี่
อืม อืม งอนใส่ตลอดเวลาก็ไม่ไหวเนาะ
ใช่แล้วต้องมานั่งง้ออย่างเงี้ยคือแบบ
เหนื่อยนะเนี่ยเออแทนที่เขาจะแบบว่าโทรมาเป็นไงเมื่อกี้ทำงานเหนื่อยหรือเปล่า
ไม่ต้องพักผ่อน ใช่ครับใช่อย่างนั้นอย่างนั้นจะดีกว่าใช่
ทานข้าวหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
คือผมคิดว่าไอไอไอการที่เป็นผู้หญิงแบบว่าจู้จี้จุกจิกเนี่ยคือคือเป็นผู้หญิงที่ยังเป็นเด็กอยู่พี่คือยังไม่มีความเป็นผู้ใหญ่
อืม อืม ยังไม่โตอ่ะ
ใช่คือยังไม่โตอะ
อืม
ถ้าผู้ใหญ่เขาจะไม่ทำอย่างเงี้ยเขาจะแบบเขาจะเข้าใจเขาจะเขาจะรู้ว่าอะไรคืออะไรมากกว่าครับ
ใช่ แสดงว่าชอบแบบผู้หญิงที่แบบอายุมากกว่าหรือเปล่า
อืมไม่มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นคือผมผมผมไม่ได้ชอบผู้หญิงที่อายุมากกว่าอยู่แล้วครับแต่ว่าชอบผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่
<laughs> อืม
อืม
นิสัยเป็นผู้ใหญ่
นิสัยเป็นผู้ใหญ่ความคิดเป็นผู้ใหญ่
อ่าแต่ว่าไม่ได้แบบว่าจะต้องชอบแบบว่ารุ่นพี่หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ขนาดนั้น
ใช่ไม่จำเป็นไม่จำเป็นแต่ที่ผ่านมาก็เจอเด็กๆมาตลอดเลยคือเจอแบบ
เหนื่อยไหม
ก็ตอนนี้ก็พักอยู่ครับพักพักอยู่
<laughs> อืม พักมานานหรือยัง เป็นเดือนไหมหรือว่าเป็นปี
<laughs> นานแล้วเหมือนกันนะคือ คือผมตั้งแต่ผมทำงานเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้มากเลยครับก็อาจจะมีแบบว่า
อืม เก็บตังค์ทำงานไปก่อนงี้
คนคุยก็คุยไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้แบบจริงจังอะไรใช่ผมแบบตอนนี้ให้ให้เวลากับงานเต็มที่มาก่อนเพราะว่ายังใหม่ด้วยต้องยังต้องอีกเยอะอะครับยังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะ
จริงจัง อืม แล้วอย่างน้องอ๋อมเชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหม
ผมว่ามันก็น่าจะมีนะมันก็น่าจะมีบ้างครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยคือ มันต้องมันต้องศึกษากันเองด้วยประกอบกันไปอะครับ
อืม
อย่างผมลิขิตอาจจะแบบว่าเฮ้ยแรกแรกเจอกันใช่อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งครับอาจจะแบบมีเซนส์ว่าแบบ
เป็นส่วนหนึ่ง อ๋อ
อยากจะ ศึกษาคนนี้หรือว่าดูคนนี้เป็นนานๆแต่ว่า
คนนี้
ในที่นี้เราก็ต้องศึกษากันไปด้วยดูนิสัยใจคอกันไปด้วยครับคืออาจจะไม่ใช่แค่พรหมลิขิตอย่างเดียวอาจจะต้องประกอบกัน
อืม ประกอบกันไปเนาะ
ใช่ครับประกอบการเรียนรู้ไปด้วย
น้องอ๋อมเคยไหมเคยบอกเลิก
คือผมจะไม่ไม่ค่อยกล้าเป็นคนแบบบอกเลิกใครพี่ผมผม
ผู้หญิงไหม เห็นไหม ผู้ชายเป็นอย่างนี้อีกแล้ว
ผมเออมันมัน
เพราะอะไรอ่ะ งงงงอะเนี่ย
คือมันไม่
<laughs> ทุกคนเลยอ่ะบอกตรง
ไม่รู้จะพูดยังไงอะครับคือสมมุติว่าอะถ้าสมมุติว่าเรา เราอยากเลิกกับคนคนหนึ่งใช่ป่ะแต่เราก็จะไม่กล้าบอก
อืมทำไมอะ
ไม่รู้ดิมันเหมือนเป็นมันไม่กล้าพี่
หรือว่ากลัวอะไรหรือเปล่า
ก็คงกลัวเขาเสียใจ
อืม
คือไม่กล้าไงพี่มันผมก็ไม่เข้าใจไงว่าทำไม
เราจะทำไงให้เขาเลิกอ่ะอ่ะ
ก็ ทำอะไรไม่ได้
ห่าง
ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เขา
ห่างออกห่างหรือไม่ก็ทำตัวเซ็งใส่ผู้หญิงก็แบบเป็นไรอ่ะ
<laughs> เหมือนกับทำให้เขารู้
เดี๋ยวก็เลิกไปเองเออทำให้เขารู้ว่าฉันจะเฟดแล้วอะไรเงี้ย <laughs> หรือเปล่า
ผมว่าถ้าเกิดเราเราเราอยากจะเลิกความรู้สึกอยากเลิกมันก็เขาต้องรู้ว่าพี่
เขาก็รู้อยู่แล้วล่ะเนาะ
ใช่เขาต้องรู้อยู่แล้วคือมันไม่ต้องมันไม่ต้องพูดต้องคุยกัน
ก็คงต้องคุยกัน อืม ความรักเนาะพูดยากเนาะ
ใช่มันมันพูดยาก
อืม
แบบสมมติว่าบอกเลิกเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกตรงๆว่าเลิกกันนะคืออาจจะต้องคุยด้วยภาษาที่มัน เบาๆอ่ะพี่คือไม่หนักอ่ะต่างคนต่างแบบใช้เหตุผลคุยกัน
อ่าซอฟๆหน่อย อ่าว่ามีเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างเหมือนมานั่ง
ใช่มาทบทวนดูครับ
อ่าสิ่งที่ผ่านๆมา
ครับ
แก้ได้ก็แก้
นี่มันจะเริ่มเศร้าไปแล้วนะครับ
<laughs> เวรี่เลยอะ ถามจนไม่ให้น้องน้องทานเลยอะบอกตรง
<laughs> ได้ครับ
เมื่อกี้เศร้าไปเนาะ
เศร้าไปแต่นิทาน
เอาเป็นว่าเดี๋ยวต่อไปไม่ให้เศร้าละเพราะว่าเดี๋ยวไปทำขนมหวานให้ทานด้วยนี่งั้นเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะคะ
โอเคครับ ได้เลยครับ
Your heart will break like mine and you'll want me only.
ช่วงหน้า แหมวันนี้นะคะมีคนชื่ออ๋อมเหมือนกันเลยแต่ว่าเป็นอ๋อมชายเห็นไหมล่ะก็มารายการอ๋อมนะคะก็ทำขนมหวานเลี้ยงแต่ว่าเป็นขนมแบบสไตล์แบบลูกครึ่งจะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวทำเลยดีกว่า สำเร็จแล้วครับ ไปละ